วันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะโดยช่วงเช้านั้นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการข้าวหรือว่านบข.และตอบรับแผนโครงสร้างการผลิตข้าวจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยค่ะ
เป็นการลงพื้นที่ที่มีการรักษาความปลอดภัยทั้งตำรวจและทหารหลายพันนายนะครับขณะที่ช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีก็ร่วมพูดคุยกับตัวแทนเกษตรกรและสิ่งที่ต้องพูดย้ำอีกครั้งในวันนี้ก็คือความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีได้พบปะตัวแทนเกษตรกรในจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 7 กลุ่มที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดนะคะได้แก่กลุ่มข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดกลุ่มมันสำปะหลังกลุ่มข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กลุ่มยางพารากลุ่มอ้อยกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนและกลุ่มสหกรณ์การเกษตรพิมายโดยมีพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังบรรยายสรุปจากกลุ่มเกษตรกรค่ะ โดยช่วงหนึ่งนะคะนายกรัฐมนตรีนั้นยืนยันถึงความจริงใจของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหาเกษตรกรทั้งบรรเทาความเดือดร้อนยกระดับความเป็นอยู่ส่งเสริมการเกษตรที่เข้มแข็ง พร้อมกับชื่นชมสหกรณ์การเกษตรพิมายนะคะที่คอยดูแลและให้คำปรึกษาเกษตรกรซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นแบบการสร้างการเรียนรู้และควรขยายไปยังเครือข่ายสหกรณ์ในพื้นที่อื่นค่ะ โดยหลังรับฟังข้อมูลแล้วเสร็จนะคะนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดรวบรวมปัญหาพร้อมกับกลั่นกรองและจัดแยกประเภทของปัญหานะคะเพื่อที่จะส่งต่อให้กับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการสรุปให้ทางรัฐบาลนั้นพิจารณาช่วยเหลือค่ะ